อ่ะหลักการเลขนี้สำคัญก็คือหมายความว่าในในคณิตศาสตร์ไอ้โทษทีครับในฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวเลขที่เราต้องเอาไปใช้ในการคำนวณครับเราจะต้องรู้หลักการว่าเอ๊ะมันมีตัวเลขไหนบ้างที่เราถือว่าในฟิสิกส์เนี่ยมันคือตัวเลขที่มีความสำคัญนะครับเลขไหนที่เราจะคิดอันไหนไม่คิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเลขนี้สำคัญนะครับมันจะเป็นเลขที่ได้จากการวัด นะครับอ่ะเลขที่ได้การวัดอันที่สองหรือมันเป็นเลขที่เราอ่านค่าจริงบวกค่าประมาณหนึ่งตำแหน่งก็เหมือนตัวเลขเมื่อกี้ที่มันบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรเงี้ยนั่นคือค่าการประมาณค่ามันจะมีตัวเลขที่จริงๆเลยอยู่หนึ่งอันถูกไหมครับก็คือเหมือนก้อนข้างหน้าแบบเนี้ยเนี่ยคือตัวเลขที่จริงๆนะครับแล้วก็มีตัวเลขที่ประมาณค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่าอันไหนบ้างที่เราถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญอันไหนไม่ใช่เลขนัยสำคัญครับอันนี้ครูจะสรุปแบบง่ายๆนะครับว่าถ้าการหลักการที่เลขนัยสำคัญครับถ้าเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มนะครับศูนย์หลังไม่นับ จำง่ายๆศูนย์หลังไม่นับนะครับเช่นถ้าครูมีแบบ ห้าพันสามร้อย เลขนี้สำคัญครูจะมีแค่สองตัวคือเลขห้ากับเลขสามเท่านั้นศูนย์หลังไม่นับจำนวนเต็มแต่ถ้าเป็นทศนิยมศูนย์หน้าไม่นับศูนย์อยู่ตำแหน่งอื่นๆนับจำง่ายๆเลยทศนิยมศูนย์หน้าไม่นับเช่นครูบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม แสดงว่าเลขนี้สำคัญครูจะมีแค่สองตัวคือห้ากับสาม นะครับแต่ถ้ามันอยู่ตำแหน่งอื่นเช่นถ้าครูเขียนว่า ห้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ อันเนี้ยนับหมดเลยเอาทั้งสี่ตัวเลยครับอันนี้ก็ถือว่ามีเลขสำคัญสี่ตัวนะครับถ้าเป็นเลขทศนิยมศูนย์หน้าไม่นับอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นสัญกรวิทยาศาสตร์นะครับพวกสิบยกกำลังต่างๆไม่นับเช่นบอกว่านะครับ สองจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ตัวเนี้ยไม่นับครับนับเฉพาะสองตัวหน้าก็คือนับสองกับนับแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เลขนัยสำคัญจะมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นนะครับอ่านี่คือ หลักการแรกครับก็คือเรื่องของการดูเลขนัยสำคัญครับ อ่ะถัดมาครับ ถ้าเป็นเรื่องของการบวกลบเลขนัยสำคัญนะครับหลักการถ้าเป็นเรื่องของการบวกลบนะครับเราบวกลบตามปกติแต่ให้ตอบนะครับไม่ใช่ดูเลขนัยสำคัญแล้วให้ตอบนะครับว่า ตามของจำนวนทศนิยมที่น้อยที่สุดเช่นนะครับ หนึ่งจุดสองสาม เนี่ยมีทศนิยมสองตำแหน่ง สองจุดหนึ่งสองห้า มีทศนิยมสามตำแหน่ง เวลาเราบวกกันเราบวกกันได้เท่ากับ สามจุดสามสี่แปด นะครับแต่เวลาเราตอบเราต้องตอบทศนิยมแค่สองตำแหน่งเท่านั้น นะครับเพราะว่าทศนิยมตำแหน่งที่น้อยที่สุดเนี่ยมันคือสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอบสองตำแหน่งปุ๊บเราก็เลยตรงตัวนี้เราต้องประมาณค่าถูกไหมครับใช้หลักการประมาณค่าทางคณิตศาสตร์ เห็นไหมครับเลขแปดปัดขึ้นมันก็เลยกลายมาเป็น สาม จุดสามห้า ครับนี่อันนี้คือลักษณะของการบวกลบเลขนัยสำคัญ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการคูณกับการหาร ให้เราคูณหารตามปกติแต่เวลาเราตอบนะครับให้เราตอบตามจำนวนของเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดในในข้อนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดสอง นะครับคูณกับ สองจุดสามเจ็ด อย่างเงี้ยครับใน หนึ่งจุดสอง เนี่ย มีเลขนี้สำคัญสองตัวคือเลขหนึ่งกับเลขสอง สองจุดสองสามเจ็ด มีเลขนัยสำคัญอยู่สามตัว สอง สอง เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคูณมาปุ๊บนะครับเราต้องตอบแค่สองจำนวนครับ เพราะว่าเลขนี้สำคัญที่น้อยที่สุดมันมีอยู่สองจำนวนถูกไหมครับเราก็คูณกันหลังจากคูณกันเราคูณได้ สองจุดเจ็ดสองสี่ เห็นป่ะเราต้องตอบแค่สองตัวเพราะฉะนั้นตอบแค่สองตัวเราก็จะไม่เอาตัวนี้ กับตัวนี้สองกับสี่เราจะไม่เอาเราจะเอาแค่สองจำนวนถูกไหมครับก็ก็เลยประมาณค่าว่าอ๋อแสดงว่าสองมันน้อยกว่ามันน้อยกว่าห้าก็ปัดลงมันก็เลยเหลือ สองจุดเจ็ด นั่นเองนะครับเห็นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเป็นเรื่องของการบวกลบ เลขนัยสำคัญ ให้ดูตำแหน่งของทศนิยมให้ยึดตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นเรื่องของการคูณหารครับให้ยึดตามเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดนั่นเองครับ โอเคส่วนนะครับ ถ้าถ้าเป็นเรื่องของสูตรต่างๆเช่นนะครับอ่ะทุกคนดูนะดูดูทางด้านขวามือของครูครับนะครับถ้าเป็นเรื่องของสูตรตัวเลขที่มาจากสูตรเราจะไม่ถือว่าตัวเลขที่มาจากสูตรนั้นนะเป็นเลขนัยสำคัญเช่นรัศมีมันเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางหารสองถูกไหมครับรัศมีเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางหารสองดังนั้นเนี่ย สิบจุดสี่ห้า หารสองบอกว่าเฮ้ยมันคือการหารกันไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมันมีเลขนัยสำคัญนะครับสี่ตัว ข้างล่างมีเลขนัยสำคัญหนึ่งตัวแสดงว่าหลังจากที่เราคูณเนี่ยเราต้องตอบ เราต้องตอบหนึ่งตัวสิเพราะว่าหนึ่งตัวมันน้อยที่สุดอันนี้ผิดครับเพราะว่านะครับไอ้สองตัวนี้มันมาจากสูตร นะอะไรก็ตามตัวเลขที่มาจากสูตรเราจะไม่ยึดถือเอามาเอามาคิดร่วมในเรื่องของหลักการนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตอบมีเลขนัยสำคัญทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองครับก็คือตอบ ห้าจุดสองสองห้า แบบนี้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันมาจากสูตรตัวเลขที่มาจากสูตรต่างๆเราจะไม่เอามาคิดด้วยนะครับ เนาะโอเค เนี่ยนะครับ ก็เลยต้องตอบเท่าเดิมนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องตอบเท่านี้ เนาะโอเค อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในหลักการเรื่องของเลขสำคัญนะครับครูผ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไป